สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จีก็จะพาไปที่ การสั่งเซตทดลองแจกฟรีกับบริษัทนะคะ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะ เซตทดลองแจกฟรีเนี่ยเขาจะมีให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ในครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย แต่ละครั้งเขาจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้เข้าไปดูในระบบของเราค่ะ ให้เข้าไปดูที่เอ่อ user ของเรานะคะ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้นะคะ เราต้องเข้าไปอัปเดตดูเรื่อยๆนะคะ เผื่อเขามีโปรอะไรน่าสนใจมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยากทดลองอยู่พอดีนะคะ เราก็สามารถทดลองได้เลยตรงนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ส่วนตัว จี เองนะคะ ตอนที่ตอนแรกเลยของ จี ก็ จี สั่งมาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ห้า ตัวก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว เอ่อบัลโลเซ่นะคะ เกี่ยวกับผิว แล้วก็จะเป็นยาสีฟันนะ แล้วก็เป็นตัวเกี่ยวกับสายตานะคะ ที่เขาแจกฟรีนะคะ ตอนนั้นนะที่จีลงไป เพราะเขาจะให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ว่าตอนในช่วงตอนนั้นเขาแจกอะไร แล้วก็จะเป็นตัวดีท็อกค่ะ ตัวดีท็อกนะคะ ก็จะได้มาตรงนี้ สินค้าตัวทดลองย้ำนะคะ ว่าเขาให้ฟรี แต่ ถ้าเราอย่างเราอยู่ต่างจังหวัด เราไม่ได้อยู่ใกล้ออฟฟิศเนี่ย ค่าส่งเราจะต้องจัดเสียค่าจัดส่งเองนะคะ อ่าแล้วก็แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่กรุงเทพอยู่แถวแถวบริษัทนะคะ เราสามารถ walk in เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยลงทะเบียนแล้วนะ อยากได้สินค้าฟรีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปรับที่บริษัทได้เลยนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าตอนนี้นะคะ จะยังเข้าไปได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปไหนนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ วันนี้จะพาลองไปดูนะคะ ว่าวันเนี้ยสำหรับบีนาเนี่ย จะได้สินค้าทดลองแจกฟรีมีอะไรบ้างนะ เราก็เข้าไปดูเลยนะคะ เข้าไปที่นะคะ เริ่มสั่งซื้อสินค้าค่ะ ถ้าเข้าไปนะคะ ตอนตอนแรกตรงนี้นะคะ ช่องแรกเวลาเราเข้าไปจะเป็นหน้านี้นะคะ จะเป็นสินค้าอัปเกรด สินค้าอัปเกรดนี่หมายถึงว่าเราอยากได้สินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราหาหมวดหน้านี้ไม่เจอให้เราไปที่ ช่องของสั่งสินค้าอื่นๆนะคะ นี่ค่ะ พอสั่งสินค้าอื่นเราก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ ตอนนี้ชุดทดลองตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นบีต้าดีค่ะ เกี่ยวกับบำรุงสายตานะคะ ใช้โทรศัพท์มากๆ หรือตาเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ เราสามารถสั่งมาทดลองได้นะคะ ก็จะมีค่าส่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นชุดยาสีฟันนะคะ นี่ก็เป็นชุดทดลองเหมือนกันค่าส่ง หกสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ช่วยกับเกี่ยวกับควบคุมน้ำหนักหรือคนที่ นอนหลับ เขาเรียกนอนหลับไม่สนิทอะค่ะ ก็ใช้ทานก่อนนอนได้ แต่ถ้าคนอยากลดน้ำหนักก็ให้ทานนะคะ ก่อนทานอาหารเช้านะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาที ให้เยอะนะ อุ้ยได้เยอะนะคะ ก็ต่อไปค่ะ ได้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ทดลองนะคะ เขาจะให้มาค่าส่ง ค่าส่งบอกก่อนนะคะว่าเขาส่งแยกนะคะ ส่งแยก แต่ว่าเวลาเรา เรา เรา เราสั่งไปนะคะ ถ้าครั้งเดียวเลยเขาอาจจะ ส่งรวมมาในกล่องเดียวเลยนะคะ แต่ว่าค่าส่งนะคือแล้วแต่นะคะ เขาคิดแยกกันนะคะ ต่อไปค่ะ บัลโลเซ่นะคะ บัลโลเซ่ก็ มี มีตรงนี้เกี่ยวกับผิวนะคะ ผิว อยากลองดูค่ะ อยากเปลี่ยนสีผิว อยากสีผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นก็ให้ทานนะคะ วันละ สองถึงสี่ เม็ดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเจลลี่นะคะ ตัวเจลลี่ตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยเราก็สั่งไปได้ ตัวนี้จะเป็นวิตามินรวมค่ะ วิตามิน บี ต่างๆที่ว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ เราเลือกไป อ่ะ อย่างเดี๋ยวจีลองเลือกไปหนึ่งอย่าง ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ เจลลี่นะคะ ถ้าเร็วหน่อยตาลายขออภัยนะคะ แล้วก็ข้ามๆไปนะคะ พอเราติ๊กไปนะคะ มีค่าส่งเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทใช่ไหมคะ เราก็กดขั้นตอนถัดไปค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เก็บนี่เนี่ยนี่นี่นี่เราเขียนไปเลยค่ะ ชื่อที่อยู่จะเป็นผู้ที่รับสินค้าแล้ว เราสั่งให้เพื่อนก็ได้นะคะ เราสั่งให้เพื่อนก็ได้ เราสั่งในนามเราแต่เราส่งไปให้ส่งบ้านเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะ ชื่อที่อยู่นามสกุล นะ ส่งที่อยู่ที่ไหน ดอกจันสีแดง ย้ำว่าดอกจันสีแดงใส่ให้ครบนะคะ เพื่อไม่ให้สินค้าตกหล่นนะคะ รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรนะ เสร็จแล้วก็ ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ซอยถ้าไม่มีใส่ขีดนะคะ ถนนไม่มีใส่ขีดนะคะ จังหวัดนะคะ ติ๊ก จังหวัดอะไร เราก็เลื่อนไป อำเภออะไร เราก็เลื่อนไป ติ๊กไป ติ๊กจิ้มไป ง่ายๆค่ะ ตำบล จะขึ้นให้อยู่แล้ว รหัสไปรษณีย์ขึ้นอัตโนมัติค่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรตรงนี้ก็คือที่เราจะมีผู้รับอะค่ะ รับสายเนาะ เวลาเขามาส่งของ ศูนย์เก้าแปด ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วกดขั้นตอนต่อไปค่ะ เลือกวิธีชำระเงินนะคะ เลือกวิธีชำระเงิน ถ้าเรามีบัตรเครดิต หรือว่าเราจะตัดบัตรเดบิตของเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะชำระแบบ สแกนชำระเลย เราก็กดไปที่ คิว อาร์ Code นะคะ อ่าขึ้น คิว อาร์ Code แล้วใช่ไหมคะ ก็กดขั้นตอนต่อไปค่ะ พอกดขั้นตอนต่อไปแล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าค่ะ บันทึกสำเร็จแล้วนะคะ อ่าพอขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลด คิว อาร์ Code เลย จะมีเวลานะคะ ประมาณ แปด นาทีนะคะ เราดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะคะ กดติ๊กดาวน์โหลดไป ถ้าเรากดดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ เราก็กดแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคป ไปเลยแบบนี้นะคะ พอกดแคปหน้าจอนะคะ เพื่อเราจะเอา คิว อาร์ Code แล้วเราก็เข้าไปชำระให้เรียบร้อยเลยนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันของเรา เลือกชำระนะคะ แล้วเราก็กดไปที่นะคะ สแกนจ่ายนะคะ แล้วเราก็เลือก แกลเลอรี่ของเรานะคะ คิว อาร์ Code อยู่ไหนเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ เลือกไป กดต่อไปค่ะ เรียบร้อยขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็กด ติ้งไปเลยค่ะ ยืนยันอีกทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นหน้านี้เลยค่ะชำระบิลเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องไปอะไรนะคะ ไม่ต้องไป ขั้นตอนต่อไปไม่ต้องแล้ว นะ แล้วเราก็ไปดูที่ นี่นะ ไปดูของเราเลย รอสักครู่นึง นี่ค่ะ พอเราเข้าไปนะ เราก็ไปกดที่จัดส่งแล้วนะคะ ก็จะขึ้นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ รหัสนี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขึ้นแล้วนะคะ ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นี้ก็รอรับได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ บริษัทส่งผ่านทางเคอรี่นะคะ เคอรี่ก็จะมาส่งสินค้าให้เราค่ะ เรียบร้อยนะคะ รอรับสินค้าภายในอาจจะสองวันหรือสามวันนะคะ แล้วแต่ว่าเอ่อออเดอร์มากหรือน้อยนะคะ นี่ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มาทำการสั่งชุดทดลองกันนะคะ ย้ำอีกครั้งนะ สินค้าฟรีจะเสียค่าจัดส่งเองนะคะ หรือถ้าใครสะดวกไปรับที่บริษัทไม่เสียค่าส่งก็ไปรับได้เลยที่กทมนะคะ วันนี้จีก็ bye bye ค่ะ สงสัยตรงไหนก็ทักแชทปรึกษาได้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ